แมว สวัสดีครับ แมวครับ แมว แมวครับ หันมาสวัสดีหน่อย แมวเป็นไรลูก แมวครับ เป็นไรครับ ดูดูดูแมว แมว เล่นอะไรลูก เล่นอะไรเขาน่ะ เล่นคนเดียวก็เล่นได้เนาะ แมว สวัสดีครับ แมวครับ แมว แมวครับ หันมาสวัสดีหน่อย
คุยเก่งเนี่ย
แมวครับ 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 เอาไปมองอะไรเขาอีกอะ สายตายาวไกลกันเนาะ มองไปบ้านโน้นน่ะ นี่ค่ะทุกคน แก้วจะให้ดูอันนี้ สตอเบอรี่ โอ้ นี่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่ามันจะมีตอนนี้ด้วยอะ โห แต่ว่ามันไม่ใหญ่นะคะ อันนี้คือที่ว่าแก้วปลูกมาจากไหลที่มันไหลมาจากต้นนู้นนะคะ ต้นนู้นที่เอามาจากโคราชนะคะ แล้วก็นี่มันไหลมาแล้วก็มาปลูกใส่กระถางนี้นะคะ มันก็ออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ไม่รู้จะหวานหรือเปล่า ค่ะสำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ